พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
สานงาน นะครับในระหว่างอำเภอกับตำบลนะครับ ก็วันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านขณะนี้ท่านกำลังรับชมการถ่ายทอดสดผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานกับผมร้อยตรีเสรีสมุนนาคจิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่ 9 เป็นผู้ดำเนินรายการครับ
วันนี้ท่านประธานถึงที่บ้านผู้ใหญ่ กำลังเดินทางมา
และกับผมนะครับสิบเอกสัญญาภูมินะครับจิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบ9รับหน้าที่พิธีกรครับครับหมวดเปาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หมวดเปาครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดทุ่งกระเพราทองครับเป็นหมู่ที่ 10 ตำบลหนองกุ่มอำเภอ
ครับ
ขออนุญาตทุกท่านเดินขึ้นหน้าอีก
บ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ก็วันนี้เราก็จะมาร่วมทำกิจกรรมเราทำดีด้วยหัวใจ
2 ก้าวครับ หนึ่ง
ใช่ครับวันนี้ก็ทางอำเภอนะครับได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อก็เนื่องในวันสำคัญวันหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
เราไปทำจิตอาสาข้ามกำแพงกันนะ
ครับก็ จะเป็นกิจกรรมช่วงท้ายๆเดือนนะครับของเดือนนี้
ภาพจะดูสวยงาม
ใช่
ครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เรา จะพาท่านผู้ชม
ท่านประธานในตัวสูง
ไปรับชมพิธีเปิด
ไปรับชมพิธีเปิดครับผม
เดินทางไป
เชิญเลยครับ
นะครับประจำปี 2507 นะครับณที่วัดทุ่งกระเพราทองตำบลหนองกุ่มอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งขณะนี้ท่านประธานได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ทางพิธีกรกับผมครับคุณครูวรลบแป้นเขียวนะครับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ่อพลอยทำหน้าที่ตรงนี้ เดี๋ยวรอพี่น้องจิตอาสาอีกท่านหนึ่งครับกำลังเดินทางมานะครับเดี๋ยวเราได้ทำกิจกรรมมาพร้อมกันเลยนะครับ ครับก็เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่แถวนี้นะครับพี่ ให้ ท่านนายกขึ้นหน้าเลยครับขึ้นอีกแถวนี้ ท่านที่เหลือก็ขยับตามกันมานะครับก็ คงจะพร้อมนะครับวันนี้ทาง ท่านประธานเดินทางมาถึงแล้วผมจะเรียนเชิญท่านประธานนะครับ ได้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเรียนเชิญท่านเปิดกระทงกลวยและถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานด้วยความเคารพครับท่านพชรสมาแก้วปลัดอาวุโสอำเภอบ่อพลอยครับเรียนเชิญท่านครับ ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี วันทยาฮัต ลดมือลง เรียนเชิญท่านประธานได้เปิดกระทงกลวยเบื้องหน้า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี ครับเรียนเชิญท่านเลยครับ ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีวันทยาหัต ลดมือลง ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านปลัดอาวุโสได้กล่าวเปิดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยใจเนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี 2567 ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
เนื่องในวันประวัติศาสตร์ เนื่องในวันประวัติศาสตร์อันสำคัญ ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงได้รับชัยชนะ จากการทำยุทธหัตถี กับพระมหาอุปราชา ซึ่งตรงกับวันที่ 18 มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย เรียกกันอีกอย่างว่า วันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ทรงเป็นนักรบ ผู้ยิ่งใหญ่และกล้าหาญ ข้าพุทธเจ้า นายชวโรจน์มากแก้ว ปลัดอาวุโส ผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอบ่อพลอย พร้อมด้วยข้าราชการทุกฝ่าย และประชาชนจิตอาสาพระราชทาน อำเภอบ่อพลอยทุกหมู่เหล่า ซึ่งได้มาชุมนุมพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ขอพระราชทานพระบรม ราชวโรกาส กราบบังคมทูลต่อดวงพระวิญญาณแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ซึ่งเราพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย และทรงสถาปนาความเข้มแข็งมั่นคงแก่ประเทศไทย ในอดีตการอันนำมาซึ่งความสงบสุข และเกียรติภูมิ ของราชอาณาจักรมาถึงการปัจจุบัน อำเภอบ่อพลอย จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ วัดทุ่งกระเปาทอง หมู่ที่ 10 ตำบลหนองกุ่ม ซึ่งเป็นกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันสำคัญของชาติ และจิตอาสาพัฒนาชุมชน วัดประชารัฐสร้างสุข ในวันนี้ โดยมุ่งเน้นกิจกรรมการพัฒนาศาสนสถาน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้มีความร่มรื่นสวยงาม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมจึงขอเปิดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
บทตรง ครับก็เดี๋ยวขออนุญาตน้อง เดี๋ยวขออนุญาตท่านประธานได้กล่าวนำคำปฏิญาณตนนะครับ เอาไมค์ให้ท่านประธาน ได้กล่าวนำคำปฏิญาณตนจิตอาสาเราทำดีด้วยใจครับเรียนเชิญท่านประธานครับ
เราทำความดีด้วยหัวใจ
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 เฮ้
ครับชูมือค้างไว้ก่อนนะครับ หนูๆน้องๆชูมือได้เลยครับ นักเลงครับนักเลง ชูมือได้ชูมือขวาครับ เอกชูมือขวาเหมือนพี่ๆกันเห็นไหม สูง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  โอเคครับ ครับเรียนเชิญท่านปลัดได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนจิตอาสาและหัวหน้าส่วนราชการครับเรียนเชิญครับ
ครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุ่มนะครับท่านปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุ่ม ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับพี่น้องข้าราชการทหารตำรวจ ข้าราชการฝ่ายปกครองตลอดจนจิตอาสาพัฒนา และน้องๆหนูๆนักเรียนที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ได้รับการมอบหมายจากท่านนายอำเภอบ่อพลอยนะครับท่านสุรสิทธิ์จันอุทา ซึ่งติดภารกิจสำคัญนะครับได้มอบหมายผมปลัดอาวุโส นะครับได้มาทำหน้าที่นะครับในการเป็นประธานในกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นโอกาส นะครับสำคัญ อีกงานหนึ่งนะครับที่พวกเรานั้น จะขาดไม่ได้นะครับในการที่จะ มาร่วมกันนะครับ เป็นจิตอาสาพัฒนานะครับ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลปัจจุบัน ซึ่งรัฐบาลนะครับได้กำหนดกิจกรรมจิตอาสาไว้ในวันสำคัญเนี่ย นะครับทั้งปีนะครับทั้งปีประมาณ 23 กิจกรรมประมาณ 23 กิจกรรมถึง นะครับ งั้นพวกเราเนี่ยนะครับหลายส่วนเลยก็ต้องมาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับในการที่ทำกิจกรรม โดยทางอำเภอบ่อพลอยเนี่ยได้นะครับหมุนเวียนนะครับในการจัดกิจกรรมสำคัญเนี่ยออกไปทั้งอำเภอนะครับโดย เป็นให้ทางองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะครับเป็นแกนนำสำคัญ และก็อาจจะเป็นที่หน่วยราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับและก็สถานศึกษาด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณท่านนายกนะครับ ธงชัยประเสริฐนะครับที่ท่านได้กรุณาได้นำพลังมวลชนมานะครับร่วมทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลานะครับน้องๆหนูก็อาจจะร้อนด้วยนะครับก็เราจะทำกิจกรรม นะครับร่วมกันนะครับ แล้วเราถ่ายรูปก่อนไหมครับหรือยังไง
ถ่ายภาพก่อนครับ
นะ เพราะเดี๋ยวถ่ายภาพเสร็จแล้วจะได้แยกย้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับเรียนเชิญพิธีกรครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับก็ขอบคุณท่านปลัดอาวุโสนะครับท่านปชวโรจน์มากแก้วครับ ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันครับที่บริเวณด้านหน้า พระบรมฉายาลักษณ์ครับทั้งหมดเลยครับขอภาพใหญ่ก่อน คุณหนูน้องๆมาได้เลยครับพี่น้องชาวทหารด้วยครับ หนูน้องๆนั่งด้านหน้าท่านปลัดได้เลยนะครับคนที่ใส่เครื่องแบบเต็มยศนะครับขอให้ท่านได้ยืนนะฮะยืนไม่ต้องนั่งนะ
เชิญครับ สวัสดีครับ
เอาไงครับ ให้ผม
เต็มกรอบปริบเลย
นักเรียนนั่งลงครับนักเรียนนั่งลงครับนั่งลงนักเรียนนั่งลง ข้างหน้าสุดนะหน้าสุดอะนั่งลงอันนี้ไม่ต้องนั่ง เอาพร้อมยัง เอาพร้อม พร้อมแล้ว นะครับเดี๋ยวเราเย่ค้างไว้นะ1 2 3เย่ มือขวาขึ้นนะครับมือขวานะ
มือขวากำมัดแข็ง
ค้างไว้นะครับค้างไว้ ขอบคุณมากครับ
โอเค ไอ้แขนบังไม่เป็นไร เดี๋ยวใครจะถ่ายเป็นการส่วนตัวก็ได้เลยนะครับใครจะถ่ายภาพเป็นการส่วนตัว ท่านเรียนขออนุญาตปอใหญ่อีกครั้งนะครับปอใหญ่จะมี พี่น้องถ่าย ภาพก่อนนะครับ ได้ครับ โอเคใครจะถ่าย เครื่องไม้เครื่องมือนะครับหนูๆน้องๆไปกวาดได้เลยนะครับที่บริเวณ ที่ถังน้ำประปาไล่ไปหาทางกุฏิพระศาลาวัด กับพี่น้องประชาชนเกียรสาทั้งหมดนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เราก็มาเราทำความดีด้วยหัวใจอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ นะครับ ครับเอาหน่วยงานที่จะถ่ายภาพกับท่านประธานครับเรียนเชิญครับ
ทหารไหมครับ
เชิญพี่น้องทหารนะครับกองพลทหารราบ เชิญท่านผู้ใหญ่ด้วยครับผู้ใหญ่ยืนกับท่านปลัดได้เลย
ชุดเหลืองอยู่กลางเลยครับชุดเหลืองอยู่กลางครับชุดเหลืองอยู่กลาง
ชุดเหลืองอยู่กลางฮะชุดเหลืองอยู่กลางติดตามด้วยชุดเขียว โอเค
หมดไหมครับ ชุดเขียวซ้อน ชุดเหลืองสลับฟันได้ไหมครับ ชุดเขียวซ้อนอ่ะซ้อนกันอ่ะ
แบบเนี้ยได้ไหมคะ เข้ามากันโอเคสวยมาก
อย่าถ่ายภาพครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับช่วงนี้ก็คงไปปฏิบัติภารกิจกันได้เลยนะครับ
ครับตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับพิธีเปิดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็อาจจะเป็นผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็แยกย้ายกัน ทำความสะอาดครับปรับปรุงภูมิทัศน์ให้กับวัด
ก็จะมีในส่วนของราชการต่างๆที่เข้ามาช่วยจะมีน้อง
ใช่ครับ มาครบเลยทั้ง ตำรวจทหารนะครับแล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็
ส่วนราชการอื่นๆ
ใช่ครับซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นยังอยู่ในฤดูกาลหน้าหนาวอยู่ครับผมใบไม้อาจจะเยอะ
เยอะหน่อย
ครับร่วงเยอะ
ก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับไปชมบรรยากาศรอบๆกันครับว่า
ครับผม
ทำอะไรกันบ้างครับในระหว่างนี้ครับ
เชิญเลยครับ อันนี้ก็จะมีน้องๆนักเรียนนะครับ เข้ามาร่วม ในการทำความสะอาดในครั้งนี้นะครับ หมวดปอครับตอนนี้ก็ชุดจิตอาสาของเราก็ได้นำเครื่องตัดหญ้าเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้ทางหน่วยของเรานะครับได้นำน้องๆทหารครับเข้า ช่วยมาเข้ามาตัดหญ้าครับ
ครับผม
ปรับปรุงภูมิทัศน์วัดครับ
อันนี้งานถนัดเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ทางบริเวณวัดทุ่งกระเพราทองนะครับก็
ครับผม สะอาดหูสะอาดตาขึ้น
สะอาดใช่ครับก็จะมีน้องๆในส่วนของน้องทหารแล้วก็ส่วนงานราชการอื่นๆที่มาช่วยทำความสะอาดในวันนี้กันครับ
ก็ ครับผม จากที่ได้ดูไปนะครับที่ในช่วงทำกิจกรรม
ใช่ครับ
นะครับ ก็สะอาดหูสะอาดตาขึ้นใบไม้ก็หลังจากที่หนาๆก็กลายเป็นแบบ
ใช่ หาดใช่ครับ
เบาบางขึ้นครับผม ครับก็ ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่ มีความเดือดร้อนนะครับต้องการความช่วยเหลือนะครับก็ทางเพจโรงเรียนจิตอาสาของเรานะครับก็มีอยู่5ช่องทางนะครับในการ รับร้องเรียนนะครับก็คือ1นะครับก็จะเป็นคอมเมนต์ลงในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ2ก็จะเป็นทาง Messenger นะครับสามารถทักเข้าไปได้เลยจะมีน้องๆแอดมิน
คอยตอบ
คอยตอบแชทท่านอยู่นะครับ3ก็จะเป็น ในขณะที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ยครับก็สามารถ
ครับ
คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไร
คอมเมนต์ได้เลย ก็จะมีน้องๆแอดมินคอยดูของท่านอยู่เหมือนกันครับ
ครับผมถ้าเกิดว่ามีเรื่องเดือดร้อนนะครับก็4ก็จะเป็นสายด่วนครับ
ครับ 1510ครับ
1510นะครับสุดท้ายก็จะเป็นQR code นะครับที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็น
ด้านล่างนี่เลยครับ
ก็สามารถสแกนเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วด้วยเวลาที่จำกัด
ได้ครับ
ครับผมก็ เป็นกิจกรรมต่อวัน
กิจกรรมใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมต่อไปก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมา
ครับผมกิจกรรมในวันสำคัญ
ชมแบบนี้อีกครับ
ครับผมก็จะเป็นของช่วงเดือนหน้าแหละ
ใช่ครับ
ครับผม ตอนนี้ก็เป็น ช่วงท้ายเดือน
ช่วงท้ายเดือน
ครับของเดือนมกรา
เข้าเดือนมกราครับ
ครับผม ครับผมก็ขอท่านผู้ชมนะครับร่วมเป็นกำลังใจนะครับในการกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์
ติดตามเพจ Facebook นะครับของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานแล้วก็ท่านสามารถนะครับชมวิดีโอย้อนหลังได้หรือชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ ผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานแล้วก็ช่อง YouTube ของทางหน่วยของเรา
ของเรานะครับ
นะครับก็จะเป็น
กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่19 ครับ
ครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครั้งหน้า เราจะพาท่านผู้ชมไปทำกิจกรรมที่ไหนหรือไปสายหมู่ที่ไหนฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ครับครับแล้ววันนี้ขอลาท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ